ตอนนี้นะครับ กลุ่ม piggyigcue ของเราได้กลับมาเป็นนักตกปลาอันดับหนึ่งของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขาเนี่ยเริ่มการอัปเดต Atlantis มานานแล้วนะ ก็ผมยังไม่ได้เข้าประตู Kraken เลย ก็ผมจะมาเข้าวันนี้ และวันนี้ผมมี คนช่วยเหลือนะครับ ก็
ไกด์นำทาง
แคตเตอร์ <laughs> ใช่ไกด์นำทาง ฝากไปติดตามด้วยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description เนาะ โอ้
นิดหน่อย
สัญลักษณ์นี้หมายความว่าซีอุส มา นี่คือเทพเจ้าซุด มามันต้องเอาไปอันไหนอะ
มาหมุนมาอันนี้ หมุนอันนี้สีขาวดำ
เคียวเกี่ยวข้าวเหรอ
อ่ะฮะโอ้ยอย่าเรียกแบบนั้นดิ สีซะสวยเลยไปเรียกอย่าง
เย้กดเลย
โอ้โห
เย้ทำสุกแล้ว
เสร็จแล้วอันนึงมันต้องหมุนนาฬิกา4 อันเอ้ย5 อันนะ
โอเคต้องหมุนนาฬิกาเยอะด้วยโอ้โห นี่เมือง
มา
Atlantis หรือจะให้เรามาแก้ quest เฮ้ยทุกคนจะบอกว่าตอนเนี้ย อัปเดตวาเลนไทน์ออกแล้วนะมันจะมีปลา limited นะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู นี่อันนี้ติดสถานะเลยช็อกโกแลตนะจริงๆเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูเนาะน่ารักน่ารัก คือ GD เนี่ยตกได้ไปแล้วแล้วผมเกิดความอิจฉา
ผู้ใหญ่ไม่ใช่อย่าง
ผมก็เลยทุ่มเทรอ1 ชั่วโมงมาตกเลยนะครับ Two player await one swim to make deep คือยังไง sunken อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เอ้ยไม่ใช่ อันนี้หนึ่ง
อันนี้หนึ่งใช่ปะ
อันนี้
อันนี้หนึ่ง อ่ะ
สองอันนี้สามอันนี้สี่อันนี้ห้าไปกลับ
ครับ เอ้ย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  มา Sunken Deep โด <coughs> เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ประตูเปิดแล้วเสร็จแล้วอ่ะ
ขึ้นอ่ะ
ถ้าเกิดเฟิร์สจีดีค่ะแค่ยังลงผมยังไปตก
ทำไมไม่เขียวแบบเนี้ย
ผมไม่รู้
โอ้โหปลานี่ปลาอะไรอ่ะ
ปาลีฟันเนอร์สแนปเปอร์มั้ง
โอ้โห รีฟันเนอร์สแนปเปอร์แบบเวอร์ชั่นกาก ไป
วัดอมิ สีน้ำเงินอันนี้
รอด้วยรอด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ
สีน้ำเงินอันนี้สีน้ำเงิน God of Music
God of Music เรียบร้อย
ผมว่าโกโกวาคุณทำเสร็จไปแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ว่าผมยังทำไม่เสร็จเลย
โอ้ย
Zeus Trial
ดูแฮปไฟ
ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน
ประตูคุณเปิดยังอ่ะตรงเนี้ยคุณตามมาหน่อยคุณ
โอ้โห A E I O U
มาตรงนี้ก่อน
Yes โอเค เข้าได้แล้ว
สวย
7848นะ7848
เออ
โอ้ยโอ้โหตกอ่ะ อยากตาย
เป็นไรใจเย็น หัวล็อก
เวลามันจะหมดอยู่แล้ว
เหลือกี่นาที เร็ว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 มา
8200 7848 8200 7848 8200เร็วๆนะ7848 8200 7848 8200
ผมไปเดี๋ยวผมไปค่ะแค่ปูเปิ้ลอวดเลย ต้องใส่โค้ดด้านขวา
7 8 4 8 8 2 0 0 Yes!
คุณไปอ่านก่อน
Zeus Rod Room
คุณไปอ่านก่อนตรงเข็มนาฬิกาคืออะไร
แล้ว ผมต้องเอาอันไหนอะ
คุณอ่านก่อนมันคืออะไร
Goddess of Night
ซ้ายหนึ่งครั้ง
ฮะ
ซ้ายหนึ่งครั้ง
ฮะ
ซ้ายหนึ่งครั้ง
ซ้ายหนึ่งครั้งเหรอ
เออ ทุลักทุเลจัด
Yes ได้แล้วด่วนเลย
มาแล้วหนึ่งอัน
มา พร้อม
จะลองใส่
มา
มันจะรู้ก่อน
อันต่อไป
อ้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้จ้าฟ้า
โอเค อีกอันเดียว
อู้เอาทำไมมาไวจังอะแก๊สอะ
โอ้แก๊สตดมาอีกแล้ว
ทำไมมาไวจังอะ
ผมว่านะผมลองหานะผมลองหาดูดีกว่า
เออ
ผมจะลองหาดู
ทำไมแก๊สมาไวจังวะ
ลองหาซอกมุม นี่ไงเจอแล้วหนึ่งอัน
โอ้ยหมา
แล้ว
ไม่แต่ดวงนะว่ามันจะมา
สามอัน พร้อมยัง หมดยังหมดยังเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วแต่ดวงอ่ะมันจะอยู่ติดกันหรือเปล่า
ผมติดกัน3อันรวดอ่ะ
โอ้ดวงดีจังวะ
นี่ไงเจอมุมนี้อีกแล้ว
เฮ้ยกดเลย
นี้ไม่มี
กดเลย โย่ ในโทรศัพท์ก็เป็นอย่างนี้แหละโมบาย
เฮ้ย
เร็ว
หาไม่เจอ
เร็ว
ผมพยายามหาซอกมุมเหลี่ยมลับนี่ไงเจอแล้ว เอ้าอันนี้กดไปแล้วนี่หว่า เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
สวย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 
เร็ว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 อันนี้ถือว่าเวลาดีนะ
อีกหนึ่งครั้ง
โอเค อัน ครั้งสุดท้ายใช่ปะ
น่าจะครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าไวเวลาไวอยู่ อีโฟ
หาสุดท้ายก่อน หาสุดท้ายยังไม่เจอแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่ไง อ้าวอันนี้กดไปแล้ว อันนี้ปะ กดไปแล้ว
เร็วเร็ว
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ก็กดปุ่มดิเฮ้ย
ไปดิปุ่ม เฮ้ยกดไม่ติดอีก สวย
เรียบร้อย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอเค
อันนี้ คืออะไร
ก็หนึ่งสวอ นี้ อันนี้
อันไหนสี
ไอ้ลูกไฟอ่ะ
รถไฟเหรอ
เออ ถ้าเกิดตายแสดงว่าผิดนะ
เอ้ยเอ้ยผิด
ลูกไฟนะ
เรียบร้อย
สวยที่เหลือก็เคยไปใต้ตรงนั้นน่ะไปเลยไปใต้ตรงนั้นน่ะ
มันต้องรอมีแก้นาฬิกาเนี้ย
อันสีแดงอันซ้ายสีแดงอันซ้าย
อันนี้คือ Ruler of the Underworld อันนี้เหรอ
สีแดงเออนั่นแหละ
โอเค
คุณจะต้องไปเซฮายกับอี
เฮ้ยจะไป กันรถ
ไม่ได้ลงไปสุดนะ
เอาอยู่ไหนอะอ๋อตรงนี้เหรอ
ดู เออเฮือหลุดเลย โอเคก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะครับ
ขาขึ้นภู ก็
คุณไม่
พอเพียงแค่นี้นะครับ ก็วันนี้ บอกเลยว่า ไม่รู้จะเครียดหรือดีใจดีเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายหูบาดีนะเนี่ย
คุณแม่
โอเค ก็ดีใจมากเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาตกคาเคนให้ดูนะครับ